แนะนำอีกครับผมนะเพื่อนๆครับผมแนะนำเลย ดอกเสียงแหลมขนาด 6 นิ้วนะครับ เพื่อนๆครับผมนะฮะให้กำลังวัตต์ถึง 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มครับผมดอกเสียงแหลมขนาด 6 นิ้วนะครับผมของค่ายมาทาดอราคาเบาๆนะครับผม 1 ดอก 379 บาทเท่านั้นครับ เสียงดีเสียงซิปแน่นอนครับผม แหลม 6 นิ้ว 800 วัตต์ของค่ายมาทาดอครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม DIY สายทานซาว TikTok ครับ ราคาเบาๆครับผม เสียงดีเสียงชัดเสียงซิปแน่นอนให้กำลังวัตต์ถึง 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มกันเลยครับผม เป็นดอกเสียงแหลมขนาด 6 นิ้วของค่ายมาทาดอนะครับผมราคา 379 บาทเท่านั้นครับผมเพื่อนๆครับ เสียงดีเสียงชัดเสียงซิปราคาเบาๆครับผมพิกัดก็อยู่ที่ตะกร้าเช่นเคยครับผม DIY สายทานซาว TikTok ครับ